เลยค่ะก็คือเป็นผู้แทนขายเครื่องมือแพทย์ในโรงพยาบาลนะคะก็ เครื่องมือแพทย์ตัวที่ศึกษามาเยอะที่สุดก็คือ phototherapy นะคะของแผนกกุมารเวชกรรมก็คือแผนกเด็กอ่อนนะคะตอนนี้ก็เลยทำให้ตัวเองมีความรู้เรื่องของพลังงานแสงนะคะ ทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะเราเกิดมาบนโลกใบนี้ก็คือแสงจากดวงอาทิตย์นั่นแหละค่ะคือเป็นต้นกำเนิดของแสงที่ทำให้วงการแพทย์ได้พัฒนาเอามาดูแลประชาชน มนุษย์บนโลกใบนี้นะคะก็แสงจากดวงอาทิตย์ให้ประโยชน์กับเรามากมายเลยนะคะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเห็นไหมคะ7สีนะคะแต่ละสีก็จะช่วยในการบำบัดฟื้นฟูมนุษย์แล้วก็สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ที่แตกต่างกันนะคะอย่างช่วงเช้าคลื่นแสงต่ำๆนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นสารชีวเคมีในร่างกายของคนเราแต่ส่วนใหญ่ก็คือพฤติกรรมของมนุษย์ทุกวันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนไปสมัยก่อนนี้ชาวมนุษย์เราทำนาทำไร่ทำสวนก็จะต้องออกแต่เช้าใช่ไหมคะไปทำงานนะคะซึ่งเวลาที่เขาทำงานช่วงเช้าจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเลยเพราะฉะนั้นคนโบราณจะไม่ค่อยป่วยนะคะเพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์ตอนเช้าเนี่ยค่ะมันก็จะแสงจะแบ่งออกไปสองหลักใหญ่ๆก็คือแสงอุลตราไวโอเลตกับแสงอินฟราเรดนะคะอุลตราไวโอเลตก็จะแบ่งเป็น UVA UVB UVC นะคะ UV แสง UV แต่ละชนิดก็จะให้ประโยชน์ที่แตกต่างกันนะคะ UVB เป็นแสงที่กระตุ้นสารชีวเคมีให้กับมนุษย์เรานะคะทำให้มนุษย์เราได้มี ร่างกายที่แข็งแรงขึ้นอย่างยกตัวอย่างนะคะ UVB นะคะจะกระตุ้นการสร้าง วิตามินดีนะคะทุกคนทราบกันอยู่ว่าวิตามินดีจะมีประโยชน์ต่อร่างกายก็ตรงที่ช่วยทำให้อาหารที่เราทานไปที่มีแคลเซียมฟอสฟอรัสอาหารต่างๆที่เราทานไปแล้วมันดูดซึมเข้ากับกระดูกได้ดีถ้าเราไม่มีวิตามินดีแล้วเรากินแคลเซียมไปนะคะมันไม่ดูดซึมเข้ากระดูกมันก็จะทำให้เกิด หินปูนเกาะกระดูกเคยได้ยินกันไหมคะเพราะเราทานแคลเซียมที่ไม่ถูกวิธีแคลเซียมที่ถูกวิธีก็คือมันต้องมีวิตามินดีจริงๆร่างกายเราจะผลิตเองได้นะคะโดยการที่เราต้องมาผึ่งแดดตอนช่วง6 โมงถึง8 โมงเช้าในประเทศไทยนะคะถ้าประเทศอื่นเขาแสงเขาไม่แรงเขาอาจจะถึง9 โมง 10 โมงได้นะคะเพราะแสงในช่วงเช้าเนี่ยจะมีคลื่น photobiomodulation ก็คือคลื่นความถี่ที่จะไปกระตุ้นผิวหนังเรานะคะที่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ให้เป็นวิตามินดีแล้วไปเก็บไว้ที่ตับเมื่อเรารับประทานอาหารนี่คือหลักๆนะคะของแสงแดดนะคะแล้วก็แสงแดดน่ะแสงอินฟราเรดก็ยังกระตุ้นสารชีวเคมีที่ชื่อว่า copper peptide อยู่แล้วนะคะแต่ก็คือพฤติกรรมเราไม่ตื่นมาตากแดดช่วงเช้าไปใช่ไหมทำให้ copper peptide ในร่างกายเราที่มีอยู่แล้วนะคะไม่สร้างขึ้นมาใหม่ ก็แต่ได้ใช้ไปในการดูแลร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอหรือการเจ็บปวดในร่างกายการอักเสบในร่างกายจากพฤติกรรมการกินต่างๆหรือการนอนไม่เพียงพอเนี่ยค่ะก็จะทำให้สารชีวเคมีในร่างกายเรา พร่องลดน้อยลงทำให้เรานอนไม่ดีนอนหลับยิ่งอายุมากขึ้นก็จะนอนหลับ ได้ยากใช่ไหมคะนี่ค่ะคือหลักๆก็คือสารชีวเคมีในร่างกายเรามันพร่องนะคะก็ วันนี้ในเมื่อท่านดร.เดวิดเชมินะท่านเห็นว่ามนุษย์เราเนี่ยค่ะเป็นโรคเสื่อมก็คือโรค NCDs มากขึ้นท่านก็คิดค้นและวิจัยเอาพลังงานแสงจากร่างกายเราเนี่ยค่ะซึ่งร่างกายเราถ้าเราไปวัดอุณหภูมิตามห้างเราก็จะเห็นนะคะว่าเราจะมีแสงสีต่างๆซึ่งแสงสีต่างๆก็จะช่วยในการซ่อมแซมเซลล์ที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่วันนี้ถ้าให้สังเกตเครื่องมือแพทย์นะคะถ้าแสงสีฟ้า blue light จะช่วยส่องเด็กตัวเหลืองเพื่อกระตุ้น สารสีเหลืองในร่างกายที่เด็กขับออกเองไม่ได้นะคะเนื่องจากตับยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์ก็เวลาส่องไฟด้วยแสงสีเหลืองให้สังเกตได้เลยนะแผนกกุมารเวชกรรมในโรงพยาบาลเขาก็ blue light เนาะซึ่งแสงตัวนี้ความแสงสีฟ้าเนี่ยจะช่วยกระตุ้นขจัดสารสีเหลืองในร่างกายขับทิ้งไปที่เราว่าคนเราเป็นดีซ่าหรือเป็นตัวเหลืองนะคะก็คือเนี่ยแสงสีฟ้าจะช่วยได้นะคะซึ่งถ้าเราไม่เป็นเยอะเราสามารถมาตักมาผึ่งแดดเนี่ยสารตัวนี้มันก็จะถูกขับถ่ายออกไปทางอุจจาระทางปัสสาวะโดยที่เราก็ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยร่างกายมันถึงจะขจัดออกได้ดีอันนี้ยกตัวอย่างแสงให้เราเห็นชัดเจนนะคะแต่ถ้าแสงสีม่วงสีชมพูออกสีแดงแสงพวกนี้จะลดการอักเสบแล้วก็กระตุ้นการสร้าง